สวัสดีค่ะเหมียวจากอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ วันนี้มาเป็นคลิปที่สองนะคะ เล่นตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อวานเราพาไปดูรถเจ็ดที่นั่งรุ่นรองท็อปตัว Elegant นะคะสำหรับวันนี้จะพาไปชมเนี่ยทั้งข้างหลังที่เห็นเลยนะคะ เห็นล้อแม็กมาแบบๆแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวไหนเกรดไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ สี่ ประตูยกสูงรุ่นนี้นะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้วว่าเป็นรถเกรดไหนนะคะ แต่ว่าอีกหลาย ๆ ท่านก็ยังจะคงไม่ทราบนะคะ ทีนี้เราจะพามาดูจุดสังเกตนะคะสำหรับล้อแม็กขอบ สิบแปด ปัดเงาคันนี้นะคะ มันจะเป็นล้อแม็กของรถเกรด แซด พี แล้วก็เกรด M นะคะใน สี่ ประตูยกสูงนะคะจะมี สอง เกรดแล้วก็ สอง รุ่นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะที่เป็นจุดสังเกตที่เราจะสามารถทราบได้เลยว่ารถคันนี้จะเป็นรถเกรดไหนรุ่นไหนนะคะ แซด พี กับ M จะต่างกันตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดเซ็นเซอร์นะคะจุดจุดวงกลมตรงนี้นะคะ ด้านหน้าจะมี สี่ จุดนะคะ จุดแรกจุดที่ สอง แล้วก็อันนี้จุดที่สามนะจุดที่ สี่ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ และในความพิเศษของรถเกรด M ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะจะได้ Magic Eye เป็นกล้องหน้าคู่มาให้จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะหรือว่าระบบความปลอดภัยขั้นสูงซึ่งปกติจะมีแค่ในรถตัวท็อปสุดรุ่น Ultimate ของ Mu X นั่นเองนะคะแต่ว่าปีนี้นะคะ Isuzu จัดให้แล้วนะคะมีในรถ Pick Up เกรด M ทั้งขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ มาดูความสวยใน สี่ ประตูเกรด M รุ่นนี้นะคะเขาให้อะไรมาบ้างใน สี่ ประตูยกสูงทุกรุ่นก็จะมีบันไดข้างมาให้นะคะโลโก้ Highlander นะคะสัญลักษณ์ของตัวสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างรุ่นนี้จะได้ฝาครอบมือเปิดเป็นโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายปัดเงานะคะแล้วก็จะได้เป็นยาง Bridgestone แท้จากโรงงานนะคะขนาดหน้ายาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ที่ฝาท้ายของรถรุ่นนี้นะคะจะมีชื่อของเขาแปะอยู่นะคะก็คือเกรด M นะคะเป็นตัว M แปะอยู่นั่นเองแล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะรถรุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุดนั่นเองนะคะ กล้องหลังแบบ built-in ค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับรถอีซูซุเกรด M คันนี้นะคะก็จะได้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเป็นเบาะ Coolmax นะคะช่วยลดการสะสมของความร้อนเวลาที่เราจอดตากแดดนั่นเองนะคะเบาะนั่งปรับไฟฟ้านะคะ มาดูประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะคะก็จะมีปุ่มปรับกระจกมองรถนะคะซ้ายขวานะคะแล้วก็จะมีปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะคะตามลงมาก็จะเป็นปุ่มล็อกกระจกทั้งคันล็อกประตูทั้งคันนะกับปุ่มเลื่อนกระจกคู่หน้าเลื่อนกระจกคู่หลังนะคะมีมาให้พร้อมเลย คอนโซลหน้าสวยมากๆนะคะแล้วก็หน้าจอจะได้เป็นแบบหน้าจอสัมผัสขนาดเก้านิ้วพร้อมกล้องมองหลังนะคะสำหรับในเกรด M และเกรด แซด พี นะคะจะได้หน้าจอขนาดเดียวกันนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะ แถวหลังมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี นะคะชาร์จแบตได้ตรงนี้เลยนะคะ เบาะหนังสวยหรูสีดำเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับเกรด M ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของราคานะคะอีซูซุเกรด M นะคะก็จะมีทั้งขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ สามพันซีซีราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะมาดู โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ wheel เกรด M นะคะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะทราบข้อมูลรถอีซูซุของเรานะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเดี๋ยวได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะหรือว่าจะ add ไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะ อ่าอีกสองช่องทางการติดต่อนะคะก็จะเป็นทางหน้าเพจแล้วก็ช่อง TikTok นั่นเองนะคะใช้ชื่อเดียวกันอ้ออีกหนึ่งช่องก็จะเป็นช่องเอ่อ YouTube นะคะเอ่อ YouTube ช่องนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้านะคะใช้ชื่อช่องว่าเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์ทางหน้าเพจหน้า TikTok แล้วก็ชื่อช่อง YouTube นะคะสามารถเข้าไปกดติดตามนะคะดูข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรุ่นรถต่างๆที่เหมียวลงข้อมูลเอาไว้แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่ได้สร้างมาเพื่อ เอฟ ซี หรือลูกค้าที่น่ารักที่ต้องการที่จะติดตามข้อมูลเกี่ยวกับรถอีซูซุของเรานั่นเอง